สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขณะนี้ก็เวลาประมาณ นี่ ดูดูเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ ว่าไปจะไปจับเขียดครับ ฝนตกเนาะ ฝนตกก็เราก็จะไป เดี๋ยวไป ตอนเราไปจับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะนะครับ เดี๋ยวก็เราจะไป ตอนไปจับก็เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนไปจับเราไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าฝนมันตกครับครับผม สวัสดีครับ จับมาแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน จับเขียดมาแล้วเนาะ ก็พอได้อยู่เนาะ นี่ เยอะเลย นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ย โอ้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 หลุดหลุดหลุด มาถึงบ้านยังหลุดอีก นี่ พอได้อยู่เนาะ นี่จะเทใส่อันนี้ แกลลอนไว้ เทใส่นี้ไว้ ไว้ขัง เจาะรูเรียบร้อยระบายอากาศ เอาไว้ในนี้ก็เดี๋ยวมันเจาะตะข่าย แยงเจาะหมง เก็บโม่ นี่อุปกรณ์จับเราเนาะ นี่อุปกรณ์จับเขียดเรา ก็มีประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเท เทใส่แกลลอนนี้ก่อนครับ เทเสร็จแล้วครับ มันจะเปิดฝาออกแล้ว เทออกหมดแล้ว พอได้อยู่เด้อนี่ เต็มเลย เดี๋ยว เยอะขนาดเลยนี่ เยอะจริงๆ มันๆครับ เอฟ ซี ทุกคน เขียดอีโม เอาไว้ปิ้งย่างนะตอนเช้า จะทำอะไรเมนูอะไรต้องติดตามครับ เดี๋ยว มัด มัดนี่แล้วก็ เอียงไว้เนาะ แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวเอาไปเก็บกันครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้าครับ นี่ครับเก็บไว้อย่างนี้แหละครับวิธีการเก็บเนาะตะแคงไว้อย่างนี้อย่าให้มันตาย ถ้าตั้งไว้มันจะตาย ฝาไว้ อย่าให้มันโดนน้ำมากไป เดี๋ยว จะทำให้น็อก มันหนาว แพ้น้ำ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็อยู่ที่ริมคลองครับ อยู่ที่ริมคลอง มาเก็บกะเพราครับเก็บกะเพรากะเพรากับยอดมะขาม ตะไคร้ด้วยครับ มาเก็บตะไคร้ นี่กระชังกระชังหอยขม เลี้ยงหอยขม <laughs> ยังไม่ได้เก็บ คัดเอาตัวใหญ่ๆออกมาต้มเลย <coughs> นี่ครับ เก็บตะไคร้ริมคลองเนาะ แล้วก็กะเพรายอดมะขาม เอาไป ต้มเขียด ต้มเขียดเอาไปอันนี้ครับ ต้มเขียดปน ปนเขียดเนาะ นี่ตะไคร้ ถั่วเราก็ไม่ไม่เอาแล้วเนี่ย เพียลงก็เลยไม่เอา <coughs> ดินมันแห้งเนี่ยหนอนหนอนเนี่ยระบาดเนี่ยหนอนเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าหนอนอะไรเนี่ย พริกเราก็นู่นมะเขือพวง เริ่มมีลูกแล้วเนี่ย มะเขือพวงเริ่มมีลูกแล้ว เดี๋ยว ต้นพริกต้น ผักบุ้ง นี่ครับ เดี๋ยวเก็บตะไคร้ก่อนครับ ส่วนกะเพรายอดมะขามก็เก็บแล้ว แล้วครับ เก็บมะเขือก่อนเนาะ
นี่ครับมะเขือ ถั่วเราเก็บเมื่อวานเองเนาะ แค่นี้แล้วครับไป ไปต้มเขียดกันครับ จับเขียดออกมาป่นครับ จับเขียดเอาไปต้มเนี่ย แค่นี้พอเนาะเอาไปตำน้ำพริกเนาะ แค่นี้พอ ตำแค่ครกเดียวนะ <laughs> เราไม่ได้ตำเยอะ ไปปน ส่วนที่เหลือก็ยังเยอะอยู่ นี่ครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวกระโดดออก นี่ เขียด เขียดโม่ ไม่โฟกัสนะ ไม่โฟกัสก็ดี เดี๋ยวติดเหลือง <laughs> เอาไปปน แค่นี้แหละ เอาไปตำน้ำพริก เอาไปต้มครับ มัดก่อนนะ น็อกเกลือแล้วครับน็อกเกลือแล้วเนาะ น็อกเกลือไว้ก่อน เอาไปต้ม ต้มน้ำ นี่ก็ต้ม พริก มะขามอ่อน ข่าตะไคร้ กระเทียม พริกมะขามอ่อนแล้วก็ข่าตะไคร้กระเทียม นี่ เกลือรสดีผงชูรสเนาะ เกลือรสดีผงชูรสใบมะกรูด ต้ม ปรุงครั้งเดียว เอาไปตำน้ำพริกเนาะ เขียดที่น็อกไว้ รอให้น้ำมันเดือดก่อน รอให้น้ำมันเดือดให้ตะไคร้ ข่าออกอันนี้ก่อนออก มันสุกก่อนเนาะให้มันออกฤทธิ์ก่อน ส่วนพริกที่เราจะตำเนี่ยพริกเนี่ยให้มันเปื่อยด้วย กระเทียมด้วย นะแซ่บๆครับ นะให้มันเดือด เอาเขียดลงเขียดที่เราน็อกเกลือไว้ ใส่เขียดลงไปแล้วครับใส่เขียดลงไปแล้วเนาะ เราสักพักหนึ่งแล้วก็ตักตักพริกกระเทียม เอามาตำครับ ตักพริกกระเทียมเอามาตำเนาะ ต้มเขียดปน ต้ม เขียดเอามาตำน้ำพริก แซ่บๆ นี่ตักพริกออกแล้วครับ ตำเลย หยิบน้ำมาก่อน
ได้เวลาตักเขียดแล้วครับเนี่ย ตักเขียด ออก ให้หมดเนาะ เอามา เอามาตำป่นครับ เอามาตำน้ำพริกเนาะ แซ่บๆครับผม
เขียดลงมาแล้วครับตำเลยเนาะ ป่นเขียดนี่ อืมแซ่บๆครับผม แค่นี้แหละครับเดี๋ยวตำก่อนครับ มีเสียงเพลงหน่อยเนาะ คนข้างบ้านเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ จับเขียด ไปจับเขียดมา เมื่อคืนเนาะ จับเขียดมาเมื่อคืนก็พอได้ครับโอ้ข้าวเต็มช้อนเลยเนาะโอ้ดูข้าวเต็มช้อนเลย ป่นเขียด นี่ก็น้ำซุป มะเขือผักครับ มะเขือมีไม่มีไม่ได้เก็บผักอย่างอื่นมา ปลาทู อันนี้ก็หมกเห็ดนางฟ้าแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน กับข้าวเช้านี้ก็มีประมาณนี้แหละครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆจับเขียดเอามาตำน้ำพริกกินข้าวแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆ ทำกินแบบบ้านๆเนาะ ไปจับเขียดมาก็ หลังฝนตกตอนไปจับไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ตอนไปจับ เพราะว่าฝนตก ฝนพรำครับ ฝนตก ฝนฟ้าคะนองช่วงนี้พายุเข้าครับอาจจะถึงสิ้นเดือนเนาะ นี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว สิบเก้าป่ะ อืมสิบเก้าโอ้เหลือสิบวันเนาะ พายุเข้าช่วงนี้ก็ต้องนานเลยเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน ผักก็ไม่ได้เก็บผักอะไรมาหรอก กินแบบง่ายๆเลย
หืม โอเค ไปลูก เวลาหา
ต้มน้ำตั้ง ตั้งเยอะน้ำลดแห้งมันเลย น้ำซุปไม่ค่อยอยากจะมี แซ่บๆครับผม ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีครับผม